ครับแล้วก็ดึงก็จะได้เด้อ ถ้าบานแล้วเพิ่นจะเอาง่ายหน่อยค่ะ ดึงบ่ยาก อุ้ย
โอ้อยู่เนาะ
งามค่ะ แต่ละมือเลย <laughs>
น่าสิดี
สุดยอดค่ะมือนี้ เฮ็ดเฮา
โอ้มดแดงกัด
อืม มดแดงกัดกะเยอะเออ
บ่
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่ามกลางสายฝนเลยมื้อนี้
<laughs> พบกันคือเก่าค่ะพี่น้องสานิทบารถขายสารปลาลุยลุยทุกหมายนะจ๊ะวันนี้กับผ้าเลาะ ปลาอย่างคือเก่าเนาะค่ะท่ามกลางสายฝน สองวันสองคืนนะคะฝนอยู่นี่เนาะบ่หยุดเลยค่ะจะได้กะพาพี่พาน้องมาเลาะหาเห็ดปวกคือเก่าละค่ะมื้อนี้ จะได้กะลุ้นไปน้ำกันเด้อค่ะสานิทสิมานบ่สิได้เฮ็ดบ่เนาะจ้ะ อ่ะ หมู่แรกแหกหมานค่ะ ยี่สิบผลไม้เนาะอยู่นี่
อืม
หมู่แรกแหกหมานเด้อค่ะปวกจิกคือเก่าจ้ะ ตามกลางสายฝนเลยมื้อนี้ เห็ดเฮากับสิที่มีทั้งเห็ดทั้งขี้ดินเนาะจ้ะงานนี้ อืม อืมงัดงัดแล้วก็ดึงก็จะได้เด้อ ถ้าบานแล้วเพิ่นจะเอาง่ายหน่อยค่ะ ดึงบ่ยาก นี่นะ เอาเทื่อสองเลยค่ะ
นี่สิเป็นการหยุมเลย
อืม หมุนเทื่อละสองดอก นะขากันยาวยาว เฮ็ดกะสิมึนๆลื่นๆได้แล้วจ้ะ เฮ็ดถึกน้ำเนาะ ขาเป็นออกมาเนาะ จ้ะหมูแหลกแหกมันของเฮาค่ะ ไปดูน้ำกันเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง ไป สามดอกจ้ะ เออพี่น้อง นี่ขาเปื่อยหมดจ้ะ
ถึงน้ำ
บัวบานก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ ฝนหมดคืนค่ะ เฮ็ดเฮาก็สิสภาพนี่แหละ หมูบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ดึงเอาเลยเนาะ เอาเฉพาะดอกที่เอาได้
ย้อนฝนมาเลย บานไว้
เออถือฝนเลยเมื่อวานจูมอยู่บ่เห็นเลยนี่ เมื่อวานบ่เห็นเพิ่นค่ะ มื้อนี้มาเพิ่นเฒ่าเลยโอ้ยเอาได้บ่ล่ะ เปื่อย เฉพาะดอกเอาได้เนาะจ้ะ หักเอาเลยค่ะ โอ้ย เป็นแถวเป็นแถวเลยค่ะ ถือฝนแล้วเพิ่นเปื่อยจ้ะพี่น้อง อืม ใหม่รุ่น เนี่ย เอาแต่อันเอาได้ด้วยค่ะพี่น้อง
อืม
จะได้เนาะ นี่ไงเลยค่ะ บ่บานก็บ่เห็นคือว่า สีเพิ่นดำแล้วก็สีคือใบไม้ค่ะ จมเลย คุณน่ะ
เนาะ
แม่นหมดเป็นยังไงเท่าใดโอ้ย หวานก็บ่เห็น
โอ้ย หวานบ่แม่นของเรา
<laughs> เอาเข้ามือนี่วะ
ของเราวันนี้
นี่เปื่อย ติดฝน
หมู่นี่
เหนื่อยแห้ง เสียดายเนาะ ฝนก็ตกดีค่ะ
ปาดจุ่ม
สองคืนนะฝน แล้วท่านได้เศร้าตกด้วยตัว
แต่แต่รุ่นนี้ของเนาะ
เออหมู่บ้านนี่งามๆเลยมันขา
ใหญ่เลย
หมู่บ้านทำนี่แล้วเนาะ
แม่นสิส่ำนี้แหละถึงบ่เห็น
มาเห็นเพิ่นค่ะหมู่บ้าน นะ ถือซื่อๆกันล่มแล้วค่ะ
โอ้โห คักคักคัก
อืม อืม
โอ้เกาะมาหนึ่ง
ไหน
เดี๋ยวมีหยังเกาะมาหนึ่ง
ใบไม้ ง่าไม้นะ
โอ้ยเอาบ่ได้เด้
อืม เสียดาย หมู่บ้านก็มาอยู่คือบ่เห็น
ปาดโถ่โถ่
คุณน่ะสากหลักอยู่
มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆ เออ
โอ้ย ยามไปล้างมาเด้อค่ะสิเอาได้คือเอาบ่ได้
เอาบ่ได้ โอ้ยเอาบ่ได้เด้อนี่ ดอกรุ่นนี้ได้เด้นี่รุ่นนี้
อืมแข็งงามอยู่ ไม่ได้ นั่นน่ะ งามหมดเลย โอ้แต่นายเนาะ
เอาแต่เอาดอกก็ได้เด้อ
ได้แห้ง
ดอกคิดว่า ถึกน้ำแล้วสิบ่โรยอีกครั้ง
นี่ค่ะเห็ดหมู่เดียว
อือ
ผมไปล้างลองเบิ่งนะ
อ่า
ได้แห้ง
วันก็ได้จุ่มงามๆเนาะ
อืมสุดยอดเลยเลย ใหญ่ๆเลยเลย
งัดตะพึดตะพือเลย
อืมหลงเหลือ ถือฝนค่ะใหญ่ไว้แห้ง มื้อวานเลี้ยวบ่เห็นค่ะมามื้อนี้เพิ่นว่าบานแล้วแหม
ครับ
พอจีแล้วค่ะ มีหลายรุ่นเนาะ
นี่แหละจูบมันใหญ่ทีละเนาะ
ถือของ อืม หายากยากเด้อค่ะรุ่นนี้ ก็อยู่ใต้ใบตองมาเห็นเพิ่นจ้ะ ฝนก็แห้งแห้งจ้ะ
มันก็ตุ๊บตับตุ๊บตับอืม
จุ่ม ไปซ้ำนี้ พอดีแล้วค่ะนี่เนาะ
อืม
ฟังเสียงฝนไปนำเด้อค่ะ
เสียงคนอาจสิบ่ได้ยิน
อยากไล่ในเด้อจ้ะ บ่มาหาเพิ่นกะบานทิมค่ะ ต้องมาเนาะฝนตกก็ต้องมาเกิดไว้เฒ่าไว้ค่ะ ฝนตกแห้งค่ะ เขาห่มจะข้าวเนาะบาลนเนาะ เล่าฝนฟ้าเล่าฝนฟ้าจักหน่อยค่ะ อ่านางให้ยุงกัดอยู่นี่ล่ะ
เรียนแล้ว
บรรยากาศฝนตกในสวนยางค่ะ โตโตค่ะ หลังจากที่เฮา ฝนเริ่ม เม็ดหน่อยกว่าเก่าจักหน่อยค่ะ
นะ รู้สึกว่าไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
<laughs> โอ้เบากว่าเก่าอยู่ แล้วก็มางัดกันต่อค่ะพี่น้อง เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะ เห็ดปวกเพิ่นก็เริ่มบานนะคะแห้งซ่าแห้งบานแห้งเฒ่าไปหนาจ้ะ นี่จุ่ม ของสิของ นี่ พอเอาไปสิกันเนาะ
อืมไงครับ
มาดอกใหญ่คัก อืม ดินได้ทั้งเห็ดได้ทั้งดินค่ะมื้อนี้ งามเลยเนาะ สภาพเห็ดเฮาค่ะ <laughs> ไปล้างใหม่จ้ะ หยุม หยุมเอาเลยเนาะ
<laughs> อยู่หมดเลยครับ
เออ
อืม
ดินรวมแห้งค่ะดินเปียก ดึงเอาเลยจ้ะ หายาวจ้ะ โอ้ถ้าฝนบ่ตกใส่นี่อย่างงามเลยค่ะ เห็ดก็สิบ่ได้เฒ่าไวปานนี้เนาะ นี่เห็ดเพิ่นถึกน้ำฝนจ้ะ เอาไว้ การถอนกาละบาด เอ
โอ้
อเออเออละเนาะ พอแล้วจ้ะ ไอ้สีสวยๆจ้ะ คือน้ำฝนก็มึนมึน อืมงาม โอ้ดอกหน่อยจังเลย อืม เอาทำได้เนาะค่ะ ดึงขึ้นเลยอันนี้ง่ายอยู่ นี่ดอกหน่อยดอกใหญ่ค่ะ อือฮึ เฮ็ดมื่นมื่นเลยจ้ะ อันนี้ใส่ถุงมือกับมื่น
ถือฝนเลย
เอ้า หอยทากเพิ่นก็มากิน อืม เห็นบ่บ่ลูก
โอ้ดอกมันบ่เห็นดอก
อืม
อ่า
อืม
โอ้โหยุงยุง
อืม
มันก็กัดเจ็บเจ็บ
อืม เป็นของคู่กัน
ขนาดฝน ฝนตกเนี่ยเขายังบ่หยุดเลยเนาะยุงเนี่ย
โอ้ยเนา ยุง ฝนบ่เปียกปีกบ่เนาะ แทนที่สิหนักปีกพากันนอนพักผ่อนบ่พักเด้อจ้ะ
อืม
บินหากินคือเก่าอยู่ ก็คือเฮานั่นบ่
อืม
ฝนตกปานใดก็ยังหาอยู่หากิน <laughs> บ่อยู่บ่เซา อืม เซาบ่ได้แล้วเนาะค่ะ เขาก็แหลม <laughs> ก็หัวแหลมเนี่ย โอ้ยทะลุมาได้จังใด
รู้ใหม่เหรอ
ทะลุท่อนยางเลย
<laughs> ไม่อย่าง อืม
อืม
เอ้ย
อืม อืม
แหลมแหลมแหลม
อุ้ย
โอ้สิเนาะ
งามค่ะ มันมีคำบรรยายค่ะพี่น้อง งามแฮง เห็นไหม อื้อ
อืมหมุนมาแล้ว
ดึงเพิ่นก็ขึ้นมาเลยค่ะ หน่อยคนนี้ก็บ่เห็นเพิ่นนะ
งาน โอ้
แต่ละมือ
ย แบบดี
สุดยอดค่ะนี่นะ เฮ็ดเฮา มื้ออื่นนี่ก็คือโรยหมดเด้อจ้ะถ้าบ่มาเอามื้อนี้ก็คือโรยจ้ะ แฮ่งฝนเพิ่นหมดคืนหมดมื้อจั่งซี้ก็โอ้ ใหญ่ไว ก็เลยจำเป็นต้องมาเทิงฝนค่ะถ้าซั้นสิบ่ได้เพิ่นเลยค่ะ อืมปวกจิกจ้ะ
อ๋อ
โอ้ยค่ะ กำลังขึ้นงามๆค่ะพี่น้อง สวยเลย
โอ้มดแดงกัด
อืม มดแดงกัดก็อย่าเอื้อ
บ่
<laughs> ขอเห็นเนาะ อามเอื้อ อันนี้จะถอนเอาเลยค่ะ ฟังที่ นี่มีจุ่มเลยจ้ะ ถ้าจุ่มนี่ต้องใช้มีดงัดค่ะถ้าฉันเอาบ่ได้ อืม
อืม
เฮ็ดกับบ่ค่อยหลายเนาะ ออกเป็นหม่องอยู่จ้ะ ถ้าพอเพิ่นก็เป็นหมู่ดีอยู่ เปิ้สิเปิ้ อืมเห็นไหมว่ารถแน่ น้อยค่ะ เอากระหลายค่ะ จุ่มก็มีส่วนหน่อยค่ะ บ่หลาย อือหือ ถอน ถอนรากของโคน ตามที่พอค่ะ เริ่มอยากบานอยากพากันไหว้แล้วค่ะออกมาอยู่นี่ก็ประมาณสองสามหมื่นแล้วเนาะ อืม ออกเงา อะไรนะ
อืมเนาะ
เห็ด <laughs> เห็ดถึกฝนแล้วค่ะ ตามสภาพ เออ ต้องถอนไว้อยู่เพิ่นบานถ้าเพิ่นบานแล้วมันจะถอนง่ายจ้ะ อือฮึ มันโดด เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝน เย็นดีบ่
เย็นดีให้ดีเป็นไข้
<laughs>
<laughs>
เอ้ย
เย็นจนหนาว
เย็นจนหนาว อืม ยาวยาวค่ะ อืม มีหลายรุ่นนะจ๊ะทั้งสูงทั้งบาน เข้ากันออกค่ะ เห็ดนี่เพิ่นเฒ่าไวค่ะ เห็นมือนี่มือนี่จุ่มจังซี่เด้อค่ะ มื้ออื่นนี่คือโรยเลย อืม โอ้เห็ด อืม ว่าสิงัดก็ ว่าสิบ่งัดก็ได้งัดอยู่ดอก <laughs> ถ้าดอกบานยังขึ้นง่ายค่ะ หากมันยาว เฮ็ดจะได้มาลองกองแกงนะ เฮ็ดจุ่มกับ บ่ค่อยงาม <laughs> เฮ็ดลองกองแกง นี่ นี่นี่ไหม อุ้ยบ่พอได้จังซี่แหมเนาะ
ครับใช้เวลาละ
สำหรับคลิปนี้ก็สิเซาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องผลงานของเราค่ะ เห็ดปวกเกียกตมค่ะมื้อ <laughs> ก็ได้หลายพอสมควรเนาะค่ะแต่ว่าเห็ดก็อยากบานนะคะฝนแฮ่งมาถึงมาซ้ำแฮ่งอยากโรยไวเลยค่ะจากที่จูมขึ้นมาส่ำนี้มื้อวานค่ะมื้อนี้ก็คือบานหมดเลยค่ะมื้ออื่นก็คือสิยากๆเนาะว่าโลดเนาะ
แม่น
จะได้ก็ถ้าชอบถ้าใช่ค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะให้สามพาลุยลุยทุกหมายนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้สาวนุชบ่าวรถค่ะ ทำคลิปผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะให้ได้ชมกันค่ะจะได้กฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องกดติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ